คู่มือการใช้งาน อีเซอร์วิสสำหรับประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลถลุงเหล็ก คู่มือการใช้งาน อีเซอร์วิสสำหรับประชาชน 1. เปิดโปรแกรม เบราว์เซอร์ 2. เข้า URL ของอบต.ถลุงเหล็กที่ลงท้ายด้วย go.th 3. ระบบจะแสดงให้กดเข้าสู่เว็บไซต์คลิกที่เข้าสู่เว็บไซต์ 4. ระบบจะแสดงหน้าแรกของเว็บไซต์ของหน่วยงาน 5. ไปตรงกลางเว็บไซต์จะพบหัวข้อ e-service 6. กดที่หัวข้อ e-service จะพบงานบริการ ออนไลน์งานด้านต่างๆ เช่นยื่นคำร้องเรื่อง ต่างๆ ระบบตรวจสอบสิทธิสวัสดิการ ติดต่อสอบถาม และอื่นๆ 7. กรอกข้อมูลต่างๆ และระบุโดยการเลือกเรื่องที่จะขอรับบริการ จากหน่วยงาน 8. เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วให้กดที่ ส่งเรื่องร้องเรียน เป็นอันเสร็จสิ้น